ฟู้ดริมทางเมินไม่สนใจเข้าร่วมดิจิทัลวอลเล็ตโอดร้านอาหารยอดร่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นางสาวประภัสสร รังสิโรจน์ครับนายกสมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ดได้บอกว่า จากการ ตอบถามสมาชิกและผู้ประกอบการด้านอาหาร ไม่ค่อยมีรายใดอยากจะสนใจเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทพิจารณากันในด้านข้อกำหนดการใช้และประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับไม่ได้ชัดเจนไม่รู้ว่าสุดท้ายงบประมาณที่ใช้กับโครงการนี้ตกไปอยู่ที่รายใดเงื่อนไขไม่ได้กระจายเหมือนการใช้เงินสดกระจายไปทั่วถึงกว่า อีกทั้งขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าโครงการเงินดิจิทัลนั้นจะเริ่มได้ใช้กันจริงๆเมื่อใดตรงกันข้ามผู้ประกอบการอยากจะเห็นการเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซบเซากำลังซื้อนั้นวูบลงอย่างหนักแล้วก็ให้เร่งแก้ปัจจัยหรือว่าอุปสรรครุมเร้าการประกอบธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ทยอยเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานที่ยังสูงอยู่ค่าน้ำประปาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วตรึงค่าไฟอาจจะคุมได้แค่ระยะสั้นๆ รวมไปถึงการปรับขึ้นของราคาสินค้าเดือนกรกฎาคมนี้มีหลายสินค้าแจ้งขอปรับราคาแล้วล่าสุด ผู้ค้าส่งแจ้งขอปรับราคาน้ำดื่มบรรจุขวดยี่ห้อดังและก็ข้าวสารด้วย บรรยากาศออกมาในการใช้จ่ายและก็การกินข้าวนอกบ้านตามร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารนั้น ไม่ได้คึกคัก ที่ว่าขายดีก็เป็นบางแหล่งเท่านั้นแต่ก็มักจะขายดีเมื่อมีเทศกาลหรือว่าช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเฉพาะคนจีนมาเที่ยวก็มาแหล่งที่คนจีนหรือว่าทุนจีนในไทยนั้นโปรโมทกันเองตอนนี้ร้านอาหารคนไทยส่วนใหญ่ต่างบ่นว่าเหนื่อยมากยอดขายแต่ละวันนั้นเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำมากๆในรอบหลายปีที่ผ่านมาอยากให้นายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลนั้นเร่งหาทางแก้ไข ให้ดูในรายละเอียดถึงสาเหตุที่แท้จริง ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่และก็ปรับแก้ในส่วนนั้นเหมือนการหาหมอเฉพาะโรคจะได้รู้ว่าสาเหตุการป่วยรักษาได้ตรงจุดและก็รู้ว่าจะจ่ายยานั้นอย่างไรให้มันหายสนิทไม่ใช่หมอรักษาแบบรวมๆแค่ให้สเตียรอยด์ไปวันๆวันนี้ผู้ประกอบการรู้สึกว่าบรรยากาศนั้นอึมครึมมากไม่รู้ว่ากำลังซื้อหายไปเพราะว่าคนประหยัดไม่อยากจะใช้จ่ายด้วยมีความกังวลต่อรายได้ในอนาคต แล้วก็ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้นหรือเพราะคนไม่มีจริงๆเมื่อก่อนพอมีเทศกาลแล้วก็วันหยุดต่อเนื่องหลายวันครอบครัวไทยนั้นก็จะพากันออกมาทานข้าวนอกบ้านหรือสังสรรค์กันต่อมื้ออาหารนี่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแต่วันนี้แต่ละโต๊ะคุมจำนวนเมนูที่สั่งแล้วก็ดูแลไม่เกิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ก็กังวลว่าหากยังปล่อยให้เป็นอย่างนี้จะเป็นโดมิโนธุรกิจต่อธุรกิจ โดยเฉพาะผู้ประกอบการเล็กๆ เพราะว่าขาดเงินหมุนเวียน ขณะเดียวกันก็ควรจะเร่งทุนต่างชาติ โดยเฉพาะทุนจีนเข้ามาซื้อกิจการแบบรวมทุน แบบเช่าหรือว่านำสินค้าราคาต่ำมาตีตลาด ต้องถามว่าทุนนอกเนี่ยเข้ามาครองกิจการในหลายแหล่งในวันนี้เนี่ยต้นเหตุเกิดจากที่ใดกันแน่ ถึงเวลาควรจะกำหนดโซนเฉพาะอนุญาตให้ต่างชาติมาลงทุนได้แล้ว เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการไทยเสนอมาตลอด แต่เหมือนไม่มีการรับฟังจากทางภาครัฐเลย อันนี้ก็เป็นมุมสะท้อนนะฮะของ สตรีทฟู้ดนะครับ